สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมนะครับ นี่ที่เห็นนี้ก็คือว่าวนะครับ เราเล่นกันอยู่ที่ หาดจอมทองคอนบุรีนะครับ ทะเลน้ำจืดแห่งโคราชนครราชสีมา เรายังอยู่กันที่เดิมนะครับเพื่อนๆนี่จากคลิปที่แล้วเราเอาเรือมาเล่นเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นครับมาดูเซียนโก้ขึ้นว่าวกันครับ นี่ เซียนโก้ขึ้นว่าว โอ้ลมอย่างดีเลยเนาะน้องโก้เนาะ
ใช่
นี่แม่ขึ้นอย่างเซียน โอเคพอแล้วไม่ต้องเยอะลูก ไปหาที่มัดไว้ลูกไป พอละ โอ้เยอะกับว่าวเยอะกับว่าวเยอะกับว่าวเยอะไหม เยอะ <laughs> ส่วนสาวๆก็ยังอยู่นะไม่รู้เล่นอะไรกัน
เล่นขายของ
โอ้เล่นขายของ นี่มัดไว้กับเก้าอี้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆลมอย่างดีเลยครับนี่ปล่อยไว้ไม่สูงครับ ลมดี โอ้แมคโครลงน้ำนี่แหละครับ
ใช่
มาขุดอะไรตรงนี้ครับ
นักขุดดิน โอ้
ขุดดินเหรอครับขุดใส่อะไรครับมันไม่ได้ดิน
หาหอย
เอา <laughs> ของสาวนี่เล่นอะไรกันครับ
ขายน้ำโกโก้
ไหนน้ำโกโก้หนู
นี่
โอ้โหสีเหมือนนะสีได้อยู่แต่ไม่มีไข่มุก นี่นี่นี่พี่แอมพอเห็นอันนี้เอาไปเป็นท็อปปิ้งได้
อืม ไหนเฮ้ย
นี่
เอาแก้วไปใส่ดีกว่า
นี่นี่นี่โรยไม่ พอละนี่พอมาละ นี
นี่่ เมนูทะเล
เมนูอะไรก็ไม่รู้ตั้งชื่อหน่อย
เมนู ทรายไข่มุก ไหนเบลขอดูของ โอ้ฟินมากอ่ะ
เสียงขึ้นจมูกเลยนะพี่แอม เล่นน้ำทั้งวัน
โอ้ฟินมาก
รถบดคันนี้คันใหญ่นะพี่แอมเนาะ
ใช่
โอ้น่าเล่นมากเลยอะครับเพื่อนๆโอ้โห
มันลอกได้เป็นแผ่นๆเลยเนี่ย
มันไม่เหมือนคันเก่าเราที่มีอยู่เนาะ
ใช่
เอาไปเทไหนดีน้องโก๊ะ
ไม่รู
เท้ลงน้ำแล้วกันโอ้โหคันยังใหญ่เลยครับเพื่อนๆวู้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 
โอ้
แปนแปนโอ้
อยู่ในนั้นเต็มเลยเนี่ย
โอ้โหดู ได้ทั้งน้ำทั้งทราย เหมือนรถทรายอะพี่แอมที่เขาเอาทรายมาใช่ไหมเขาจะมาจอดพักให้น้ำ
ใช่ ไหล
น้ำมันหยดออกก่อนนะครับไปถอย
ตีดที่ลงทะเลเลยนะ
ไปลึกไปลึกๆเลยพี่แอม
ไม่ใช่ทะเล ตี
เรา เราอยู่ทะเลน้ำจืดนะพี่แอม
ใช่
เรียกว่าทะเลก็ได้อยู่มั้ง
น่าจะใช่อ่ะมันมีคลื่นเหมือนทะเลเลย
เทเลย
โอ้
เทแล้ว
ไม่อยากเทเลยมันนุ่มนิ่ม
เทแล้วล้างด้วยนะ
โอเค อ้าวไม่ไหล
ไม่ออกเพื่อนๆมันหนืดทรายหนืดติดกระบะ
ไม่เอา แล้วมันก็แข็งด้วยตรงเนี้ย
เยี่ยม หงายท้องเลยครับ
อุ้ย
อุ้ย ระวังด้วยพี่เอ็ม
เป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นนะ
โอเคเดี๋ยวดูก่อน หายหมดเลยล้างก่อน
อ่าล้างล้างล้าง ล้างให้ฟินล้างให้ฟิน โอ้อีกกระบะ กระบะเปิดไม่ได้พี่เอ็ม ไปกระบะก่อน
เปิดไม่ได้ นะ
โอ้ดูจมเลยอะครับ เดี๋ยวกลับบ้านเราไปล้างซ้ำอีกทีเนาะ
โอเค
มาครับมาครับเอาเข้าร่องดีๆ โอเค
มันลงร่องยังไง
ร่องนั้นเลยครับ
ชึบปิดท้ายด้วย
วิ่งขึ้นจากน้ำ <laughs> โอ้โห น้ำท่วมไปเกินครึ่งคันเลยครับพี่แอม โอ้ยังมีอีกคันเหรอเสร็จแล้วเสร็จแล้วใส่ตูนส่งเลยเหรอ
ใช่ โอ้ย
น้องโก้ครับ
ว้าวหาย
<laughs> เรารถตกครับ เดี๋ยวไปกู้ว่าวก่อนดีกว่า หลังจากที่ไปกอบกู้เก็บว่าวมา เด็กๆก็ลงเล่นน้ำอีกแล้วครับเพื่อนๆ น้องโก้พี่แอมครับมีข่าวจะบอกครับ มันมืดแล้วครับเรากลับกันดีกว่าครับ
โอเค
มาลูกมาเก็บเชือกว่าวแล้วก็เก็บของเล่นกันดีกว่าช่วยกันล้างครับ พี่เบลพี่เบลช่วยช่วยพี่แอมคันนึงแล้วน้องโก้มาเก็บเชือกว่าวดีกว่า
ยกไปเลยนะ ได้ค่ะ โอ้ยนิ่มๆ กระบะไม่เปิด เปิดแล้ว น้ำใส่เลย นี่ฟินๆเลย เอากระบะพับ
แน่นหนืด
หนืดมาก
ทรายมันละเอียดมากเลยเนาะพี่แอมเนาะ
ใช่
ดูรถยกล้อหน้าเลยอะครับเพื่อนๆครับ
แง แงแงแง
สาวๆมาเล่นรถดำยกล้อ ส่วนเราก็ เก็บเชือกเก็บกันคนละไม้คนละมือครับ โอ้ยมันเหลืออีกคันนึงที่มันก็เปื้อนเหมือนกันนี่ เสียงน้ำอาจจะดังหน่อยนะเพื่อนๆนี่ไง
นี่เจอคนรักโลกกินอาหาร
ไปเอาขึ้นรถเลยพี่แอม
บาย
ล้างแล้วเอาขึ้นรถเลยครับอุ้ยสะอาดเลย ใหม่กิ๊กเพื่อนๆไหนน้องเบลดูหน่อย สะอาดยังลูก
ยังเลย
โอ้โหติดขอบมันแน่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ทรายมันละเอียด ไปพี่แอมเอาขึ้นรถเลยเด้อ
โอเค
มาหนูเอาขึ้นรถเลยค่ะ
ได้ได้แล้ว หนาวหนาว
เป็นไงครับน้องโก้ครับ
หนาวสนุก
สนุกด้วยหนาวด้วยอยู่กันจนมืดเลยวันนี้ วันหยุดสุดขีดจริงๆครับ
ใช่
โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะน้องโก้พี่แอมแล้วก็น้องเบลก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ไปเร็วลูกเร็วมืดแล้ว